สวัสดีครับคุณผู้ชมครับด้วยสถานการณ์ครับที่ปัจจุบันภาพยนตร์วงการภาพยนตร์เองกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวนะครับรวมถึงสถานการณ์การเมืองที่ปรับตัวไปเป็นอนุรักษ์นิยมมากขึ้นครับทำให้การประกาศผลรางวัล Oscar ครั้งที่ผ่านมาเลยเหมือนการลองตลาดไกลๆของฮอลลีวูดครับว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ผู้ชมชื่นชอบนะครับและก็จุดยืนทางการเมืองและสังคมแบบไหนที่ผู้ชมพอจะรับกันได้ครับซึ่งล่าสุดครับผลเรตติ้งผู้ชมในงานประกาศผลรางวัล Oscar ก็เพิ่งออกมาแล้วนะครับโดยมีผู้ชมลดลง 7% แต่นั่นอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญเท่าไหร่ครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งครับที่เห็นได้ชัดในงานประกาศผลรางวัล Oscar ปีนี้นั่นก็คือทางผู้จัดงานครับมีการใช้โชว์ต่างๆเพื่อมาดึงดูดผู้ชมทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับ เห็นได้จากโชว์เมดเล่เพลงจากละครเวทีนะครับ Wizard of Oz ที่มีคนแสดงคืออารีนาแกรนเดและก็ซินเทียเอฟริโอครับ หรือจะเป็นเมดเล่เพลงจากภาพยนตร์สายลับชื่อดังอย่างเจมส์บอนด์โดยสามสาวลิซ่าโดจาแคท
Diamonds are forever. Let the sky fall as it crumbles.
และเรย์
Conan, you're on.
รวมไปถึงครับยังมีพิธีกรใหม่อย่างโคนันโอไบรอันซึ่งได้รับเสียงชื่นชมในเรื่องของการดำเนินรายการและมุกตลกที่กำลังพอดิบพอดีไม่มีการล้ำเส้นจนเกินไปครับ หากที่สุดครับเรตติ้งของผู้ชม Oscar ปีนี้ก็ทำไปเพียง 18.7 ล้านคนเท่านั้นครับลดลง 7% จากปี 2024 ครับ
Disappointed. Show it. Come on right now. There you go.
อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ผู้จัดบอกว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่พอยอมรับได้อยู่ครับ
And the Oscar goes to Nomadland.
ประการที่1ครับก็ต้องบอกว่าการประกาศผลรางวัล Oscar เองเพิ่งฟื้นตัวจากการทำสถิติมียอดผู้ชมต่ำที่สุดตลอดกาลนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาในปี 2021 ที่มีผู้ชมเพียง 10 ล้านคนเท่านั้นครับก่อนจะค่อยๆปรับตัวเป็น 16.6 ล้านคนในปี 2022 และ 18.8 ล้านคนในปี 2023 ครับ
And may I see Oppenheimer.
จนกลับมามีสถิติผู้ชมมากถึง 19.5 ล้านคนในปี 2024 ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอานุภาพครับของผู้เข้าชิงรางวัลที่เป็นหนังทำเงินทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น Oppenheimer
Find me under the lights, diamonds under my eyes.
หรือบาร์บี้ก็ตามครับ
It is the best day ever. So is
Are they playing us off?
No. Well, maybe. Oh, Anora.
ซึ่งที่ผู้ชมในปีนี้ตกต่ำลงส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่ามีผู้ชนะอย่างเอโนราซึ่งเป็นหนังอินดี้ที่ผู้ชมส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาไม่เคยชมมาก่อนครับแล้วก็ทำรายได้ตอนฉายไปแค่ 15.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งถ้าจะมีตัวเลขผู้ชมที่ลดลงไปบ้างก็ถือว่ายอมรับได้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่าเกลียดจนเกินไปครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะมีความสำคัญมากกว่าหนังเล็กหรือหนังใหญ่ครับนั่นก็คือว่ายอดผู้ชมเองจริงๆแล้วปัญหาอาจจะเกิดขึ้นที่จุดอื่นก็เป็นไปได้ที่สำคัญครับ Oscar ยังสามารถรักษาตำแหน่งการประกาศรางวัลที่มีผู้ชมมากที่สุดของสหรัฐอเมริกาได้อยู่นะครับโดยเอาชนะงานประกาศผลรางวัลแกรมมี่อวอร์ด
Say thank you so much, muchas gracias.
ที่มีคนดู 15.4 ล้านคน หากปัญหาใหญ่ครับที่ผู้ชมอาจจะลดลงมาจากการขัดข้องทางเทคนิคของแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งอย่าง Hulu ที่ตัดการถ่ายทอดช่วงต้นไปนานถึง 2 ชั่วโมงครับตั้งแต่ช่วงต้นรายการ พอกลับมาถ่ายทอดสดอีกครั้งก็กลับตัดจบไปในช่วงรางวัลใหญ่แบบรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งทาง Hulu เองครับก็ต้องออกมาขอโทษนะครับว่าเ ป็นปัญหาที่เกิด
I also just
ขึ้นจากบั๊กในตัว
want to again recognize and honor the sex worker.
โปรแกรมสตรีมมิ่ง นั่นเองครับที่เพิ่งเริ่มมาใช้ถ่ายทอดสดได้ไม่นานนี้รวมไปถึงข้อจำกัดของระบบเครือข่ายครับที่มีผู้ใช้บริการร่วมกันมากจนเกินไปนั่นเองซึ่งนั้นก็เป็นข้อขัดข้องที่คงจะต้องแก้ไขกันไปในอนาคตนะครับเพราะว่ายืนยันได้อย่างแน่นอนว่านับจากนี้ไปจะมีการใช้แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งในการถ่ายทอดสดงานประกาศผลรางวัลแบบนี้มากขึ้นนั่นเองครับพบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ